เคียงบ่าเคียงไหล
วันนี้มาตรวจเยี่ยมที่ขสมกนะมาดูรถเมล์ที่ทำเป็นต้นแบบที่เอกชนเขาทำให้รถที่เราใช้งานมาแล้วประมาณ ยี่สิบห้า ปี ก็เอามาทำใหม่ทั้งหมดก็มีสภาพที่ดีมาก แล้วก็มีการติดตั้ง ซี ซี ที วี นะครับ การติดตั้ง จี พี เอส สามารถที่จะดูได้ ตลอดเวลารวมทั้งผู้โดยสารเองก็สามารถที่จะดูได้ แล้วก็รับฟังจากเสียงภายในรถได้ว่าจะถึง สถานีไหนแล้วนะครับสำหรับที่ผู้พิการทางสายตาก็สามารถที่จะนั่งรู้ได้ทันทีว่ากำลังจะถึงสถานีไหน ราคาที่ทำมาเนี่ยก็ไม่แพงนะครับ ประมาณ เจ็ดแสน บาทต่อคัน ใช้เวลาทำประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันเท่านั้นเอง เรามีแผนที่จะเอารถที่ใช้งานมาแล้วเนี่ย ประมาณ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะฮะ เอามาทำทั้งหมดเนี่ยขณะนี้มีจำนวนทั้งสิ้นก็ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน ก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีครึ่ง ที่จะทำปรับปรุงรีวิวใหม่ทั้งหมด อาจจะเรียกได้ว่าเป็นรถเมล์ต้นแบบที่เราคิดจะใช้รถเมล์ในลักษณะนี้ ทุกทุกสาย ขณะนี้เนี่ยทำเฉพาะในส่วนของสวนสยามสะพานสะพานพุทธนะครับ ที่สำคัญคืออยากจะบอกว่ารถต้นแบบที่มารีวิวใหม่เนี่ยเป็นรถที่มีชิ้นส่วนที่ประกอบเนี่ย ทำจาก ในประเทศไทยทั้งหมดเลย ไม่มีชิ้นส่วนไหนที่สั่งมาจากข้างนอกเลย ก็ขอให้เชื่อมั่น ใน รถเมล์ทุกๆคันนะครับ ที่เราไปรีวิวใหม่เนี่ย สภาพดีมากนะครับ แล้วก็ดีมากกว่าไม่น่าเชื่อว่าดีมากกว่ารถรถที่สั่งจากเมืองนอกด้วยซ้ำไป วันนี้ก็ได้เห็นรถต้นแบบแล้วก็ดีใจ แล้วก็คิดว่าจะต่อไปเนี้ยก็จะเร่งรัดให้ทางขสมก.รีบดำเนินการ ด้วยความรวดเร็วต่อไปครับ
เราพร้อมเปลี่ยนเพื่อมวลชน สู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่